เรื่อง จดหมายตอบจาก
UN
จดหมาย UN
ค่ะ
เขาเรียกว่าผู้รายงานพิเศษของ UN
ค่ะ Special Rapporteur
ถามมาที่ประเทศไทย และรัฐบาลไทยเข้าใจจะไปกระทรวงต่างประเทศไหม
กระทรวงต่างประเทศค่ะ
ได้ทำหนังสือตอบไปเมื่อ2 สิงหาไอรอมาเผยแพร่ขึ้นมา ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งโดยสรุปก็คือ
จริงๆจริงๆใช้เวลาตอบนานมากเลยจดหมายมาตั้งแต่เมษาตอบเดือนสิงหา
มัน
ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
จดหมายมาเมษา
จนดิฉันคิดว่าจะไม่ตอบแล้วอยู่ดีๆก็ตอบ
ตอบไป 2 สิงหา
ไม่ได้อยู่ดีๆหรอกคือท่านคงใช้เวลาในการรวบรวมใช่
แล้วเพิ่งตอบเมื่อ 2 วันเนี่ย เมื่อ2 สิงหานี่เอง
ใช่
ถูกไหมคุณช่อจะมีประเด็นอะไรเรื่องนี้
เอาดิฉันอธิบายเพราะว่าหลายคนงงว่าจดหมาย UN เนี่ยคืออะไรทั้งหมดนี้นะคะมันเป็นจดหมายจากผู้ที่มีตำแหน่งเรียกว่าผู้รายงานพิเศษสหประชาชาติคือสหประชาชาติเนี่ยเป็นองค์กรที่ใหญ่มากเขาก็จะมีผู้รายงานพิเศษหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับ อืม
Special Rapporteur
อืม
ที่จะรับผิดชอบงานเฉพาะด้านนะคะเช่นที่ดิฉันคุ้นเคยทำงานอยู่ด้วยเยอะเนี่ยก็จะเช่นผู้รายงานพิเศษสหประชาชาติด้านเมียนมาเขาก็จะมีด้านเมียนมาโดยเฉพาะความบาสิทธิมนุษยชนสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นผู้รายงานพิเศษสหประชาชาติด้านสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิเสรีภาพทางการเมือง
อืม
นะคะผู้รายงานพิเศษคนนี้ทำหนังสือถามมายังรัฐบาลไทยนะคะโดยใช้กลไกที่
อืม
เรียกว่า special procedure ก็คือเป็นกลไกที่เนื่องจากไทยเป็นภาคีนะคะที่จะต้องรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งมันเป็นวงรอบของมันอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นจดหมายที่ออกเป็นกรณีพิเศษคือมีกรณีที่มีความกังวลพิเศษเกิดขึ้นเขาก็ทำหนังสือส่งมาโดยหนังสือเนี้ยถาม2ประเด็น
อืม อืม ครับ อืม
ประเด็นหลักประเด็นแรกก็คือเขากังวลว่าการที่อาจจะมีการตัดสินยุบพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นการ ริดรอนหดแคบของพื้นที่ในการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนหรือไม่
อืม
พูดแบบนี้มันฟังดูงงใช่ไหมเอาง่ายๆก็คือว่าการจะยุบพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับอะไร1พรรคนี้คนเลือก14ล้านคน
อืม อืม
คุณไปยุบหมายความว่าคุณไปละเมิดสิทธิ์ของ14ล้านคนนี้หรือเปล่า 2การตัดพรรคการเมืองไป1พรรคแล้วเป็นพรรคที่คนเลือกเยอะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยหมายความว่าคุณตัดตัวเลือกสำคัญของประชาชนไป
อืม อืม อืม
ในการที่ประชาชนจะได้มีพรรคการเมืองที่เขาจะได้เป็นตัวแทนของเขา
เป็นตัวแทนของเขา อืม
3นี่คือพรรคฝ่ายค้านเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่
อืม
การที่คุณยุบพรรคนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการทำงานตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลและสิทธิเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลของประชาชนหรือไม่
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อ1ก็คือว่าเขาแสดงความกังวลว่าการยุบพรรคก้าวไกลไม่
มีผลกับการเมือง
ได้เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคก้าวไกลแต่มันเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลแค่เพราะว่าพรรคนี้มันเป็นพรรคที่เป็นพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเป็นระดับหนึ่ง
ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง มีคนเลือกเยอะ
เป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่นะคะแล้วก็จริงๆต่อให้ไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยการตัดพรรคการเมืองไปพรรคหนึ่งมันก็คือตัดช้อยส์ของประชาชนอยู่แล้วนะคะมันไม่ได้หมายความว่าถ้าพรรคเล็กยุบได้พรรคใหญ่ยุบไม่ได้แบบนั้นก็ไม่ใช่นะคะ
อืม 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 อืม
ข้อที่2เนี่ยเป็นลูกต่อเนื่อง ซึ่งลูกต่อเนื่องที่ว่านี้ไม่ใช่ต่อเนื่องจากกรณียุบพรรคอย่างเดียวกรณี112 ซึ่งสำหรับคนที่ติดตามการทำงานของ UN เนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่าที่ทราบดีที่สุดคือท่านทูตประจำที่นิวยอร์กเจนีวานะคะว่าท่านทูตจะต้องตอบประจำก็คือเรื่อง
อืม สหประชาชาติอืม
112 เวลาที่เป็นเวที
อืม
UPR เป็นต้นนะคะ Universal Periodic Review ก็คือการที่เราต้องไปรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนให้กับเวทีสหประชาชาติฟังแล้วแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะถามมา
อืม อืม อืม
ว่าคุณมีปัญหานี้คุณแก้ไขหรือยังคุณมีปัญหานี้คุณแก้ไขหรือยังซึ่ง
อืม
อันนี้ไม่ต้องบอกว่าเขามาแทรกแซงกิจการภายในของเรานะคะ
อืม
เพราะว่านี้เราไปยอมเป็นภาคีของเขาเองในฐานะชาติสมาชิกของสหประชาชาติเราก็ต้องเข้าสู่กลไกที่เรียกว่า UPR หรือว่า Universal Periodic Review เป็นการรีวิวสถานการณ์สิทธิมนุษยชน
ใช่ อืม
ซึ่งเรื่องที่โดนประจำมี2เรื่องได้แก่เดาได้ไหมคะ
อืม
1ก็คือแน่นอนเรื่อง 112 2ก็คือเรื่องสถานการณ์ชายแดนภาคใต้เรื่องการซ้อมทรมานซึ่ง
อืม อืม ครับ
พรบป้องกันการซ้อมทรมานเนี่ยทำให้เราได้เชิดหน้าชูตาขึ้นมาพอสมควรเลยว่าเรามีการแก้ไขเรื่องนี้นะคะแต่เรื่อง
อืม อืม
112 เนี่ยยังไม่มีการแก้ไขเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติเขาทำมาถามเรื่องยุบพรรคนี้แล้วเขาก็เลยพ่วงเรื่อง
อืม อืม
112 เข้ามาต่อเพราะเนื่องจากว่าการยุบพรรคเกิดขึ้นจากการที่พรรคเนี้ยมีนโยบายแก้ไข
อืม
112 เขาก็เลยตอบมาด้วยว่าเอ๊ะแต่ว่า
อืม
112 เนี่ยพูดง่ายๆคือเราก็ concern เรื่องเดียวกับพรรคเนี้ยมาโดยตลอดนะแล้วทำไมคุณถึงรู้สึกว่าการแก้ไข 112
จะทำให้ถึงขั้น
มันเป็นเรื่องที่มันร้ายแรงถึงขั้นที่จะเกิดการยุบพรรคนั้นนะคะจริงๆเขาไม่ได้พูดมาตรงๆแบบนี้หรอกเขาพูดแค่ว่าส่วนเรื่องของ
อืม ยุบพรรคอืม
112 เนี่ยมันก็เป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการไปกดทับริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่าก็พ่วงมาเป็นข้อที่2นี้นะคะแน่นอน
อืม อืม
ไทยก็ตอบ2ประเด็นนี้เหมือนกันตอบแยกกันนะคะ
อืม
ประเด็นแรกเนี่ยไทยไปตอบว่า
อันนี้คือกระทรวงต่างประเทศใช่ไหม
จริงๆลงนามเนี่ยคือลงนามโดยผู้แทนถาวรไทยประจำ UN
อืม
แต่ว่าแน่นอนพูดภาษาปากก็คือกระทรวงต่างประเทศนะคะก็คือรัฐบาลไทยคือผู้แทนโดยชอบธรรมของ
กระทรวงต่างประเทศอืม อืม อืม
รัฐบาลไทยนั่นเองนะคะซึ่งการตอบเนี่ยข้อแรกจริงๆเราใช้เวลานานมากแต่ตอบสั้นมากเลยนะคะ
อืม อืม
ก็คือข้อแรกตอบว่าการยุบพรรคก้าวไกลเป็นไปตามกลไกตามรัฐธรรมนูญจะว่าไปก็คล้ายกับที่คุณรัชดาพูด
อืม
ก็คือว่า ไม่ใช่ไหม
มันเป็นกระบวนการตามกฎหมาย
ยุ่งอะไรนะคะคุณรัชดาไม่ได้พูดแบบนั้นเดี๋ยวกล่าวหากันเกินไปก็คือว่ามันเป็น
อืม อืม
อำนาจเป็นกฎหมายไทยก็เป็นไปตามกฎหมายไทยทุกประการเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องละเมิดนะคะเป็นไปตามกฎหมายไทย
อืม อืม
ข้อที่2อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะแล้วนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าข้อที่2ไปตอบว่า ส่วนเรื่อง112เนี่ย เนื่องจากเป็นกฎหมายที่ปกป้องสถาบันหลักของชาติแล้วกระทบกับความมั่นคงเพราะฉะนั้นโทษที่หนักเนี่ยก็สมควรอยู่แล้วไม่ได้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพแต่อย่างใด
อืม อืม คือเป็นเหตุผลที่มีเหตุกำหนดโทษรุนแรง
ใช่ที่กำหนดโทษรุนแรงก็เพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและมีไว้เพื่อปกป้องสถาบันหลักของชาตินะคะ
อืมอืม
ซึ่ง ทั้งสองข้อนี้เนี่ยเอาข้อแรกก่อนละกันนะคะข้อแรกข้อที่ว่าด้วยว่าการยุบพรรคนี้มันเป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญนะคะก็กลับไปที่เรื่องที่เราแตะกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า
อืม
Venice Commission เนี่ย เป็น กลไกเป็นภาคีที่ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกมีบรรทัดฐานอยู่ว่าการยุบพรรคคือการยุบพรรคมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
อืม มันต้องมีกระบวนการแล้วก็มีการกระทำที่มันชัดเจน
คือการยุบพรรคไม่ได้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของวัฒนธรรมไทย
ร้ายแรง อืม
ไม่ได้เป็นแบบวิธีการไหว้หรือมวยไทยไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์นะคะการยุบพรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่ในสากลโลกเพราะฉะนั้นในสากลโลกเขามีมาตรฐานอยู่
อืม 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 อืม
ว่าจะยุบพรรคเนี่ยมันเพื่อให้เป็นไปตามหลักที่สากลโลกยอมรับเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะซึ่ง
อืม
ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันมากมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับการยุบพรรคในประเทศไทยไม่ตรง
อืม
ตามบรรทัดฐานในสากลโลกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถามว่ารัฐบาลตอบผิดไหมมันไม่มีคำว่าตอบผิดหรือตอบถูกหรอกเพียงแต่ว่าคำตอบนี้เนี่ยจะได้รับการมองหรือการตีความอย่างไร
อืม อืม
ได้รับการยอมรับหรือความเชื่อถือมากน้อยขนาดไหนในเวทีโลกนะคะ
อืม
ไม่นับว่าหนึ่งในข้อโต้แย้งของ พรรคก้าวไกลเองก็คือรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยไม่ได้ระบุอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองด้วยซ้ำใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เราพูดถึงกฎหมายภายในกันเลยด้วยซ้ำนะพูดถึงสิ่งที่เบสิกที่สุด
อันนี้หลักข้อกฎหมายสู้ข้อกฎหมาย อืม คือจะแม้กระทั่งข้อกฎหมายยังมีข้อโต้แย้งได้
ใช่แม้แต่ข้อกฎหมายก็มีข้อโต้แย้ง
มันไม่ใช่โดย จุดสดีอ่ะ
และไม่ใช่กฎหมาย EU ไม่ใช่กฎหมาย UN อะไรทั้งนั้นกฎหมายไทยเนี่ยแหละค่ะรัฐธรรมนูญไทยปี
อืม อืม
60 เนี่ยแหละค่ะ
ไม่ได้กำหนดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรค
ใช่ค่ะ
แล้วก็กำหนดเอาเวลาอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
อย่างที่กกต.ร้องประมาณนั้นถูกไหม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปตรงนี้เราตอบกลับไปโดยสรุปก็คือที่มาที่ไป เรื่องกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจากอะไรในคดีที่ผ่านมาและกำลังพิจารณาอะไร แล้วก็อ้างอันนี้เขาชี้แจงอ้างว่า อันแน่นอนที่เป็นกังวลเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก แต่ต้องมีหน้าที่ ข้อมีสิทธิในการแสดงออกแต่ต้องมีข้อจำกัดข้อจำกัดก็ถูกกำหนดเอาไว้ในกฎเกณฑ์กติการะหว่างประเทศเหมือนกันอันนี้เราก็ตอบเข้าไปนะ
ใช่ใช่ใช่
คุณช่อเห็นใช่ไหม
เห็นได้อ่านแล้ว
คือประมาณล้อเขากลับไปบอกว่าสิทธิเสรีภาพมีแต่กฎกติกาของคุณเองก็กำหนดว่ามันก็จะมีข้อจำกัด
คือในการเป็นภาคีของอะไรก็ตามมีข้อสงวนได้อยู่แล้วนะคะในข้อสงวนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยที่ทำได้ดิฉันถึงบอกว่ามันไม่ใช่ว่ารัฐบาลตอบถูกหรือตอบผิดอันนี้ไม่ใช่การตอบข้อสอบมันไม่มีตอบถูกหรือตอบผิดเพียงแต่ว่าถามมาแบบนี้เนี่ย
อืม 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 อืม
นานาชาติเขาก็จะจับตาดูว่าประเทศไทยรัฐบาลไทยจะมีคำอธิบายอย่างไร
อืม
แน่นอนเราไม่น่าจะคาดหวังว่ารัฐบาลไทยยอมรับว่าใช่แล้วฉันทำผิดในจดหมายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาก็จะดูว่าชุดคำอธิบายของ
อืมอืม
รัฐบาลไทยในที่นี้ก็คือกระทรวงต่างประเทศเนี่ย
อืม
เป็นการอธิบายแบบไหนนะคะซึ่งดิฉันก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการอธิบายเท่าที่เขาจะอธิบายได้
เขาก็บอกนะกรณียุบพรรคก็เป็นไปตามกระบวนการ
คือ
ตามกฎหมาย
มันตอบแบบ to the book อ่ะก็คือว่า
กรณี
ก็เป็นไปตามกฎหมาย
ดำเนินคดีผู้ต้องหามาตรา 112 ก็เป็นกระบวนการตามกฎหมายต้องผ่านชั้นสอบสวนใครพิจารณาผ่านอัยการแล้วศาลคืออธิบายหลักกฎหมาย
ส่วน ใช่ส่วน การที่มันไปละเมิดหรือขัดกับพันธกรณีระหว่างประเทศก็พันธกรณีเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีข้อสงวน
ก็มี อ่า
หมายความว่าอะไรก็รู้ใช่ไหมว่าละเมิด
อืม
ก็เลยต้องบอกว่าอ๋อมันแต่มันก็มีข้อสงวนนี่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะบอกว่าคำตอบนี้ถูกหรือผิดดิฉันพูดให้ฟังในภาพที่กว้างกว่านั้นนั่นก็คือว่าคำตอบแบบนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบเท่าที่
ในความรู้สึกว่า
รัฐบาลไทยจะสามารถตอบได้ในเมื่อมันต้องเป็นไปแบบนี้ มันก็อธิบายได้เท่านี้แหละ
จริงๆเขาตอบอีกข้อหนึ่งเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมด้วยว่าเท่ากับรัฐบาลนี้พรรคเพื่อไทยด้วย
คือเรื่องนี้น่าสนใจมากเรายังไม่พูดเรื่อง112ก่อนนะเดี๋ยวเราพูดเรื่องข้อที่2คือเรื่องโทษ112ทีหลังนะคะแต่เรื่องนี้ที่ฉันคิดว่าน่าสนใจมากเลย
อันนี้ถามคุณช่อไง
ในช่วงหลายวันมานี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับจะค่อนข้างสงวนท่าทีในการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
ส่วนใหญ่เขาบอกเขาไม่เห็นด้วยนะ
แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบุคคลสำคัญหลายคนในพรรคเพื่อไทยก็ออกมายืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค
ใช่
แล้วก็ให้กำลังใจพรรคก้าวไกลด้วยนะคะอันนั้นก็คือเรียกว่าเป็นสมาชิกหรือสสของพรรคเพื่อไทย
ใช่ อืม ใช่
ในขณะเดียวกัน จดหมายนี้เนี่ยมาจากกระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเป็นกระทรวงของพรรคเพื่อไทยนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศก็เป็นรัฐมนตรีเพื่อไทย
อืม อืม
แต่ว่ากระทรวงต่างประเทศก็ ยืนยันว่าการยุบกระบวนการ ฟ้องร้องการวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายด
อืม อืมิ
ฉันจึงคิดว่าเรื่องนี้ถ้าจะให้ดิฉันมองก็ ดิฉันไม่รู้ว่าจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ดีนะคะให้ประชาช
ไม่เพราะมีคนพยายามจะโยงเรื่องนี้คุณช่อเห็นยังไง
นลองคิดดูแล้วกันนะคะก็อาจจะพูดได้ว่าบทบาทพรรคเพื่อไทยกับบทบาทของรัฐบาลต่างกัน ในฐานะพรรคการเมืองก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่พรรคการเมืองถูกยุบ
อืม
แต่ในฐานะรัฐบาลในฐานะกระทรวงต่างประเทศและเราเป็นเจ้ากระทรวงอยู่
อืม
ก็ยืนยันว่าเป็นไปตามกฎหมายถูกต้องชอบธรรมทุกประการแล้ว
อันนี้มุมกู
หรือเราจะบอกว่า
อืม
มันไม่ใช่ท่าทีของพรรคเพื่อไทยมันเป็นท่าทีของสสส่วนบุคคลก็เป็นไปได้เพราะว่าสสก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นในนามของตัวเอง
ไม่แต่อันนี้มันในนามกระทรวงก็คือในนามรัฐบาลไทยถูกไหม
ก็แสดงว่ารัฐบาลไทยกับพรรคเพื่อไทยนี่คือคนละส่วนกัน
อันนี้เนี่ยจดหมายตอบเนี่ย ไม่ที่ผมถามก็เลยจะถามคุณช่อไงว่าคุณช่อคิดยังไง
ก็เนี่ย ดิฉันก็เลยตอบว่าก็แสดงว่ารัฐบาลไทยกับพรรคเพื่อไทยนี่คนละส่วนกัน
อืม
ก็เลยสามารถมีความเห็นที่ไม่ตรงกันได้
คือ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคถ้าผมฟังจากเรื่องนี้นะเอามาถามเพื่อให้แย้งดู คือเป็นการยืนยันว่านี่คือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ขั้นตอนกระบวนการณปัจจุบันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็ตอบ UN เข้าไป
ก็อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ดิ
แต่ไม่ได้แปลว่าจะเห็นด้วยฉันอยากจะให้ยุบพรรคก้าวไกลคนละเรื่องกัน
อาจจะเป็นไปได้ว่า
คล้ายๆคุณรัชดานั่นแหละ
ท่านทูตเนี่ยในฐานะผู้ที่ต้องตอบไป
อืม
แสดงความเห็นไม่ได้อยู่แล้วว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคก้าวไกลนะคะ
อืม อืมอืม
ทำได้ในฐานะผู้แทนถาวรของไทยประจำ UN ก็คือตอบไปว่ายืนยันว่าทั้งหมดเป็นไปโดยกระบวนการที่ถูกต้องชอบธรรมแล้ว
อืม อืม
ส่วน ประชาคมระหว่างประเทศจะรู้สึกอย่างไรว่ามันเป็นไปตามความถูกต้องชอบธรรมแล้วหรือไม่หรือว่า มันถูกต้องตามชอบธรรมตามกฎหมายไทยแล้วแต่มันขัดต่อพันธกรณีระหว่างประเทศซึ่งก็ไทยก็บอกแล้วว่าไทยก็ยังมีข้อสงวนอยู่ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องเป็นภาระของผู้ที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทย
อืม อืม
ในต่างประเทศที่จะต้องไปจัดการสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ซึ่งคงจะยากอยู่สักหน่อยนะคะ
อ่า คือนึกออกใช่ไหม จดหมายนี้ที่ต่อไปคงจะหมายถึงกระบวนการและอำนาจตามกฎหมายทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ก็ to the book
แต่ไม่ได้ฉันเห็นด้วยกับการยุบคนละเรื่อง นึกออกใช่ไหม
แต่ก็เป็นการยืนยันว่ามันจะยุบหรือไม่ยุบก็ตามกระบวนการนี้เนี่ยถูกต้องชอบธรรมแล้ว
อืม ซึ่งคุณช่อไม่ถาม เดี๋ยวเขาจะวินิจฉัยพรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวโดนไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ละ
ละเมิด คิดว่ายุบไหม
ถ้า ว่ากันตามหลักการข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีทางยุบได้หรอกค่ะ
อืม
มันไม่มีเหตุผลข้อไหนเลยดิฉันเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญทางกฎหมายแต่ดิฉันพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชนหลายคนในประเทศไทย
อืม
ท่านก็ปรารภตรงกันหมดว่าถ้าผมเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่ผมคิดไม่ออกนะ ว่าถ้าจะยุบนี่ผมต้องเขียน
คือเนื่องจากก้าวไกลใช้วิธีแถลงข้อต่อสู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะต่างกับที่แล้วมาคือจะไม่มีใครรู้จนกว่าวินิจฉัย
แล้วข้อต่อสู้
คราวนี้เนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะยุบสมมติ มันต้องแก้แต่ละข้อ
ใช่ ต้องตอบให้จบแต่ละข้อให้ได้
ใช่ไหมฮะ
กว่าจะครบ9ข้อ เหนื่อย
โดยเฉพาะข้อสำคัญที่ศาลรัฐธรรมนูญในอดีตเคยยกคำร้องกรณียุบประชาธิปัตย์
ค่ะ
มันเป็นเรื่องขั้นตอน
ใช่
ตอนนั้นนายทะเบียนไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แต่คราวนี้ทั้งคณะเลย คือไม่ได้เรียกฝั่งผู้ถูกร้องมาไต่สวนเลย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ข้อที่ทางก้าวไกลเขาเห็นว่าแข็งแรงมากนอกเหนือจากเรื่องกฎหมายเรื่องข้อเท็จจริงต่างๆการกระทำ ไม่มีตรงไหนที่เป็นการกระทำของพรรค ไอ้ที่มีในคำร้องของมีในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ31 มกราเนี่ยมันเป็นเรื่องบุคคล โดยสรุปเป็นอย่างนี้ถูกไหม คุณช่อก็เลยคิดว่าตอบไปอย่างตะกี้
มันไม่รู้เขียนไงให้ยุบแต่ เราก็รู้ดีว่าถ้าเกิดว่าจะยุบก็ยุบค่ะ ถ้าเกิดว่าจะยุบก็ยุบค่ะ
ยังไงยักไหล่เหรอ
คือพูดว่ายักไหล่เนี่ยมันฟังดูเหมือนกับว่าท้าทายหรือว่ามันฟังดูเหมือนกับว่า ไม่เป็นไรยุบพรรคก็ยุบไปเราก็ไปต่อแน่นอนคือคำว่าไปต่อแน่นอนเนี่ยมันไปต่ออยู่แล้วแต่ว่าไอ้ยุบพรรคไม่เป็นไรไม่ใช่แน่เรานั่งคุยกันอยู่ในรายการนี้มาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ยชั่วโมงกว่า
อืม อืม ผลตั้งคุยกันมาหลายครั้งแล้วด้วย
หลายครั้งแล้วด้วยเนี่ย
ผลกระทบที่แน่ๆก็คือคุณต้องหาสมาชิกใหม่
คือมันมีราคาที่ต้องจ่ายมากมายกับการยุบพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะคะ
อืม
คือเวลาที่พูดว่ายุบพรรคเราต้องไปต่อมันไม่ได้ไปต่อโดยน่าชื่นตาบานนะคะ มันไปต่อโดยที่ มันมีความเหนื่อยยากมันมีสิ่งที่คือเราไม่ได้กลัวงานหนัก แต่มันเป็นงานหนักที่ไม่จำเป็นต้องเกิด
อืม
เข้าใจไหมคืองานหนักที่ทำแล้วมันเกิดดอกผลเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยมันไม่กลัวอยู่แล้วไม่ได้กลัวงานหนักนะคะเป็นคนชอบทำงานหนักแต่เวลายุบพรรคทีไองานหนักที่ตามมาหาสมาชิกหาเงินบริจาค
อืม
อย่าลืมบริจาคแล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่ายุบพรรค
ก็ จะโดนหรือไม่โดนจะให้เขาบริจาคอะไร
ก็เดี๋ยวไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนก็ต้องบริจาคอยู่ดีต้องการเงิน
แล้วเงินบริจาคไปไหนนะถ้าเกิดยุบ
ถ้ายุ
อันนี้ไม่ได้แช่งนะสมมุติ
บเนี่ยเงินบริจาคจะตามพินัยกรรมจะตกเป็นของมูลนิธิคณะก้าวหน้า
อ๋อพรรคการเมืองทำพินัยกรรมได้เหรอ
ซึ่ง ใช่ใช่เพราะว่าโดนยุบกันบ่อยจนต้องมีกฎหมายให้ทำพินัยกรรมแปลกไหม
ผมเพิ่งรู้นะ
ต้องทำพินัยกรรมแต่เงินภาษีที่ทุกท่านบริจาค164ให้กับพรรคก้าวไกล จะสลายหายไป
อืม
เงินบริจาคที่แต่ละคนเวลาไปยื่นภาษีประจำปีให้ติ๊กว่าจะให้พรรคไหน
ใช่ รวมถึงดิฉันด้วย
อันนั้นไปไหน
อันนั้นเข้าคลังไปคลัง
อันนั้นไปคลัง ก็คือไม่มีสภาพพรรคนี้แล้วที่จะให้แต่ที่บริจาคกันผ่านกิจกรรมของพรรค
ใช่ ค่ะ
ที่เรียกร้องต่างๆ
ซื้อเสื้อซื้อหมวกอะไรแบบนี้แล้วก็ที่บริจาคโดยตรงให้กับบัญชีของพรรคเนี่ยก็จะตกทอด
ค่าสมาชิกพวกนี้
ใช่ค่าสมาชิกเนี่ยตกทอดไปยังมูลนิธิคณะก้าวหน้า
คุณเขียนพินัยกรรมเลยไม่ใช่พรรคก้าวไกลเขียนพินัยกรรมเลยเหรอ
พรรคก้าวไกลเขียนพินัยกรรม
ถ้าเกิดข้าพเจ้ามีอันเป็นไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่เป็นกฎหมายนะไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆพรรคก้าวไกลเขียนพินัยกรรม
มันมีกฎหมายให้เขียนได้
กฎหมายเขาบังคับว่าต้องระบุว่าถ้าเกิดพรรคถูกยุบเนี่ยทรัพย์สินจะตกเป็นของใคร
ผมก็ยังนึกว่ามีพวกนึกว่าจะมีโต๊ะตู้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ก็คือพินัยกรรมคือพินัยกรรม โต๊ะตู้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วย
ใช่ไหมกฎหมายคงจะเขียนไว้เพื่ออย่างนั้น
ใช่ ใช่
เขาคงไม่เขียนเผื่อเรื่องนี้หรอก แต่ผู้คงคิดกันถึงขนาดนี้เหรอ
มันเป็นไปโดยกฎหมายซึ่งในทางหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าการยุบพรรคในประเทศนี้เกิดขึ้นบ่อยเกินไปแล้ว
ในโลกนี้เขามีไหมเนี่ยพรรคการเมืองเขียนพินัยกรรม
ไม่แน่ใจเลย
เกิดฉันเกิดอุบัติเหตุโดนพรรคการเมืองโดนรถชนตาย
ไม่แน่ใจ คือมันเนี่ยมันคล้ายๆกับไปที่เรื่องว่ายุบพรรคประเทศอื่นก็มียุบกันแต่ว่าทุกท่านคะมันไม่มีการยุบพรรคการเมืองมาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วในประเทศอย่างเยอรมนี
อืมอืม
คือแม้แต่พรรคนีโอนาซีก็ไม่ได้ถูกยุบ
อืม
เขาแค่ถูกสั่งห้ามพูดที่มันเป็นการยุยงปลุกปั่นให้เกิดการฆ่าฟันแต่เขาไม่ได้โดนยุบเขาโดนสั่งห้ามการกระทำถ้าเทียบกันก็เหมือนกับว่าถ้าคุณบอกว่า112
อืม อืม
เป็นการแก้112เป็นการล้มล้างเนี่ยก็คือโดนห้ามการกระทำแล้วก็ต้องจบใช่ไหมแต่มันไม่จบไงมาที่สู่
อืม
การยุบพรรค